ปัดเข็มตอนกลางคืนฮะ ตอนนั้นไฟไฟมันไม่สาดคุณพ่อดำมากเลย
ดำมากดำแบบนี้ดำมาก
อุ้ย ได้ยินไหม ได้ยินไหมคุณว่าคุณว่าตด
ไม่ใช่
คุณว่าตด
เสียง
คุณว่าตดทุกคนได้ยินไหมเมื่อกี้ ไอ้เครื่องนี้เต็มเต็มเลย
ไม่ใช่
คุณว่าตดนั่นแหละ
ไม่พ่อจะทิ้งว่ารู้ว่าสาพรว่าไงนะ
มันว่าแมนเสียงตดเด้อพี่น้อง
เสียงข้อความ
มันเป็นเสียงข้อความ ข้อความมันเด้งเข่า เสียงดังฟังชัดด้วยคุณพ่อ
เสียงข้อความ
คุณพ่อตดไหม
ใช่เสียงข้อ
ตดตอนตดตอนเงียบด้วย
เสียงข้อความ
อ่ะสมัยนี้ไม่มีคอมเมนต์คุณพ่อ
คนคนออกไปแล้วนั่นคนออกมาหาลูกอยู่ในไลฟ์แล้ว
คุณพ่อตด
เมื่อเมื่อกี้พี่พี่
คุณพ่อตด
พี่ออฟเฝ้า
ชัดเจนเลย
ไม่ใช่เสียงข้อความเข้า
ตดจนฉันตื่นมา <laughs> คุณพ่อตดเด้อแต่สาวพรยังตดเนาะ